โอ้ยมันไหลเป็นเส้นแล้ว
อ้าวไปเอาทิชชู่เช็ดเลยค่ะ แผ่นเดียวนะคะเอาเช็ด
ไม่พอละ
อะไรไม่พอ
พอละค่ะ
เอาพอแล้วพอแล้ว อ่ะแล้วเก้าอี้ไปไหนล่ะคะ โอเค
แต่แต่แต่นี้มันหมดอายุเลย น้อง ไปมันมันจะไปอาบน้ำ
กินข้าวดีๆ ใครสอนน้องกินข้าว
ใช่ไหม
จะกินดีๆลูกก้อยๆเอาใส่ปาก ก้อยๆเจ้า
ต้องเอาส้อมเหรอลูกต้องเอาช้อนสิลูก
มาเข้ามันนี่เข้ามันนี่
อ๋อช้อนมันใหญ่ โอ้เก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
เอาวาง
กินข้าวกับอะไร
เอากินน้ำซุปค่ะกินน้ำซุปลองกินน้ำซุปให้ตาต้าดู
กินข้าวกับอะไรคะ
น้ำซุปเจ้า ข้าวมันไก่เจ้าบอกค่ะ
โอ
ยกยกย้อดขึ้นลูกเออ
เก่งลูกเก่งกินข้าวเองได้แล้วโอ้เก่งมากลูกเก่งมาก
ไม่อยากจะ
ฮะฮะยายจ๋าป้อนอย่างใดคุณเน้นก็สอนแล้วรู้อ่ะ อ่าอ่าต้องป้อนมันต้องป้อนเก่งจะตาย
น้ำไป
เออก็ข้าวมันไก่ก็ต้องกินไก่กระดูกที่จะกินข้าวมันได้แล้วเจ้ากินข้าวมันตายแล้ว ต้องกินไก่ด้วยนะคะ
โอ้
ไม่
เอาลูกเอา
จะกินมันเฉย
อ่ากินข้าวมันเฉยๆก็ไม่แข็งแรงสิคะไปกระโดดสิคะ จะไปกระโดดไกลไหมถ้าไม่
อืม
หนึ่
ได้กิน
งสองสาม
ไหนเห็นไหมไม่กินไก่เอาลองมากินไก่ดูเอาลองกินไก่คำนี้ดูแล้วจะกระโดดไกลไหมเอาลองดูสิ มีไก่ไหม มีไก่ไหมลองไปกระโดดดูสิคะ
หนึ่งสองสาม
เห็นไหมเห็นไหมกินไก่แล้วกระโดดไกลเลยเนาะ ใช่ไหมคะลูก
หนึ่งสองสาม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 
พอแล้วค่ะมากินข้าวก่อนค่ะเออเนี่ยตาตาบอกใครมาใครมาป้อนข้าวอ่ะจริงๆเนาะ ไม่ได้ป้อนเนอะน้องกินคนเดียวอ่ะเนาะน้องตักกินเหรอตาตาถามบอก ตาว่าน้องกินข้าวอะไร ใครสอนน้องกินข้าวเจ้า
เป็นอันนี้
นั่นกินได้ก่อ
งั้นต้องเอาไปต้มก่อนลูกเอาไปต้มก่อน
กิน
ต้องเอาไปต้มก่อนลูกจ๋า
ต้องตื่นขึ้นมาก่อนลูกเอากินน้ำก่อนกินน้ำ
ถ้าตื่นขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยกิน ตื่นขึ้นมานี่มีขนมรอหนูเพียบเลยหนูจะกินอะไรก็กิน
กินน้ำ
เอาเนาะ
แม่เฮียเบอร์
เออ ให้อยู่กับตากับยาย
เดี๋ยวกวาดเลย ให้ตากวาดห้องเนาะ
มันจะพูดไทย
ไอ้กด ไอ้กด อืม อะไรวะ อ้าว กินเองไหมคะ อ้าวให้ยายป้อนอีกแล้ว